วันนี้จะมาสอนทำคุกกี้สูตรดังจากช่องของคุณกิ๊กอินเมกาค่ะนั้นเนี่ยยอดวิวปาเข้าไป
คลิป
ห้าจุดห้า ล้านแล้วค่ะ แล้วคือคุกกี้ของเขาอร่อยจริงแบบหยุดกินไม่ได้เลยโดยวันนี้เราจะมาสอนสำหรับมือใหม่ที่ไม่มีเครื่องชั่งค่ะ
โดย
เราจะใช้วิธีช้อนตักแทนนะคะ ดังนั้นนะคะ มันอาจจะไม่ได้เป๊ะมากแต่มันอร่อยแน่นอนค่ะแน่นอนค่ะว่าในคลิปนี้นะคะ
ค่ะ
เราจะสอนวิธีการทำกับเตาอบแล้วก็หม้อทอดไร้น้ำมันด้วยค่ะคลิปอาจจะยาวสักหน่อยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าจะเป็นสำหรับคนมือใหม่จริงๆค่ะเริ่มต้นค่ะเราจะเตรียมเนยจืดนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมหรือประมาณเท่ากับในคลิปเลยใครที่กะไม่ถูกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สมมติว่าคุณซื้อเนยมาเป็นก้อนเท่านี้ใช่ไหมสองร้อยกรัมเนี่ยคุณก็ผ่าแบ่งครึ่งค่ะ เอาอันนี้ออกนะคะ อันที่น้อยอะค่ะ เอาออกไปส่วนที่เหลือก็คือประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนั่นแหละค่ะ
ส่วน
ต่อมานะคะที่ต้องเตรียมก็คือแป้งอเนกประสงค์ค่ะ อันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะ เดี๋ยวเราค่อยตักช้อนให้ดูนะ แล้วก็ใช้เป็นผงโกโก้ค่ะ อันนี้ สามสิบ กรัมนะคะ สิ่งสำคัญเลยนะคะ เราจะต้องใช้น้ำตาลทรายแดงค่ะ หรือที่เรียกว่าน้ำตาลโอทึงที่ใส่บนเฉาก๊วยนั่นแหละค่ะ ปริมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมค่ะ อันนี้จำเป็นนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวนะคะ อีก ห้าสิบ กรัมค่ะ เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องน้ำตาลทรายแดงก่อนนะคะ
ค่ะ
ว่าทำไมถึงจำเป็น เพราะว่าน้ำตาลทรายแดงอาจจะทำให้คุกกี้ออกมานุ่มค่ะ ถ้าเกิดว่าเราใส่น้ำตาลทรายขาวแทนหมดเลยอะคุกกี้ออกมาแข็งแน่นอนค่ะ เพราะว่าเราเคยทำแล้วนะคะ แถมถ้าเกิดว่าใช้น้ำตาลทรายขาวอย่างเดียวเนี่ยมันจะไม่ได้หวานแบบกลมกล่อมอะค่ะส่วนของช้อนที่ใช้นะคะ
ค่ะ
จะเป็นช้อนกินข้าวทั่วไปเลยค่ะ เราจะมาเริ่มต้นกันที่การตวงน้ำตาลทรายแดงนะคะ ช้อนที่ตักนะคะก็คือไม่ได้ตักน้ำตาลพูนมากนะคะ คือพูนนิดเดียวค่ะ เราจะใช้ทั้งหมดนะคะ ประมาณ สิบเอ็ด ช้อนค่ะ ตัวนี้สำคัญนะคะ ใครไม่มีไปหาซื้อได้เลยนะ ส่วนใหญ่เมนูคุกกี้ทั้งหลายนะคะ
นะ
จะใช้น้ำตาลทรายแดงทั้งนั้นค่ะ ต่อมานะคะ เราจะใช้น้ำตาลทรายขาวค่ะ น้ำตาลทรายขาวเราจะใช้น้อยกว่าน้ำตาลทรายแดงนะคะ อันนี้เราก็จะตักช้อนพูนแบบน้ำตาลทรายแดงเลยค่ะพูนขึ้นมานิดเดียวนะคะ โดยเราจะใช้ทั้งหมดประมาณ สี่ ช้อนค่ะ ตามด้วยไข่ไก่นะคะ เราจะใช้เป็นเบอร์หนึ่งหรือเบอร์ศูนย์นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นเนยที่เรานำไปละลายแล้วค่ะหรือก็คือเนยตรงต้นคลิปนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมค่ะ เมื่อใส่ของเหลวลงไปหมดแล้วนะคะ ก็คนให้น้ำตาลละลายให้ดีเลยค่ะ ขั้นตอนนี้อย่าเพิ่งใส่แป้งนะคะตอนเราทำคุกกี้แรกๆอ่ะเราใส่ส่วนผสมทั้งหมดพร้อมกันเลยค่ะ แล้วคือตอนนั้นนะคะตอนทำกินตอนแรกๆอ่ะเราคิดว่ามันอร่อยแล้วนะ แต่ว่ามันไม่อร่อยค่ะ มันแข็งเกิน อันนี้เราลืมนะคะ ว่าต้องใส่กลิ่นวานิลาด้วยประมาณหนึ่งฝาค่ะ กลิ่นวานิลาถ้าเกิดว่าของใครเป็นแบบยี่ห้อดีหน่อยแบบว่าเข้มข้นมากเนี่ยใส่แค่ หนึ่งถึงสอง หยดก็ได้นะคะ แต่ยี่ห้อที่เราใช้อ่ะมันไม่ได้เข้มข้นมากไง มันแค่ สิบเก้า บาทอ่ะเราก็ใส่ไปหนึ่งฝาเลย เมื่อน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ สีก็จะอ่อนลงนิดนึงค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาใส่แป้งอเนกประสงค์ค่ะ การตักก็เป็นช้อนพูนๆแบบในคลิปเลยนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ใช้แป้งอเนกประสงค์นะ ไม่ใช่แป้งเค้กนะคะ ใครไม่แน่ใจก็ไปซื้อแป้งเอ่อแป้งตราว่าวอะค่ะ ที่เป็นถุงสีฟ้าก็ได้ โดยแป้งอเนกประสงค์ที่เราจะใช้ในการทำวันนี้นะคะ ทั้งหมด สิบสอง ช้อนค่ะ หรือก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ใครว่างก็อาจจะร่อนแป้งก็ได้นะคะ แต่ว่าเราขี้เกียจแล้วค่ะ ไม่ได้ร่อนแป้งเลย ปกติเราทำคุกกี้ไม่เคยร่อนแป้งเลยค่ะเพื่อนๆต่อมานะคะเราก็จะมาใส่ผงโกโก้กันค่ะ อันนี้ สามสิบ กรัมนะคะ ในสูตรค่อนข้างเข้มข้นเลยทีเดียวค่ะ ถ้าใครไม่ชอบความเข้มนะคะ ให้ลดเหลือ สิบห้า กรัมก็พอค่ะ ปริมาณนะคะเราจะตักช้อนพูนๆค่ะ ประมาณ สาม ช้อนครึ่งนะคะ ส่วนใครที่มีคำถามว่าสามารถใช้ผงโอวัลตินแทนได้หรือเปล่า ขอตอบเลยว่ารสชาติมันต่างกันมากเลยนะคะ ไม่สามารถทำแทนกันได้นะคะ ผงโกโก้อะค่ะ เราจะมีรสชาติขมแล้วก็เข้มข้นมากกว่าค่ะ ส่วนผสมต่อมานะคะ เป็นเบกกิ้งโซดาค่ะ ในสูตรก็คือครึ่งช้อนชานะคะ ถ้าเอามาเทียบกับช้อนกินข้าวก็จะประมาณในคลิปเลยค่ะหนึ่งส่วนสามของช้อนนะคะ ตัวนี้อย่าใส่เยอะนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวรสชาติมันเพี้ยนนะ สิ่งต่อมานะคะคือผงฟูค่ะ ตัวนี้สำคัญนะคะ จะทำให้คุกกี้นิ่มค่ะ เราซื้อของโลตัสนะคะ
ค่ะ
เอาแบบง่ายๆเลยประมาณ ยี่สิบบาทเท่านั้นค่ะ ปริมาณผงฟูในคลิปก็คือ หนึ่ง ช้อนชานะคะ หรือก็ประมาณหนึ่งส่วนสองของช้อนโต๊ะค่ะ กะเอาประมาณแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วการทำแบบไม่ชั่งตวงอ่ะเราไม่ค่อยแนะนำเลยนะ แต่เข้าใจได้ค่ะ บางทีเราไม่ได้ทำบ่อยไง ต่อมานะคะ ก็เกลือค่ะ ใส่ไปประมาณหยิบมือนะคะ แล้วเราก็คนแป้งให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนนี้ไม่ต้องคนนานนะคะ การที่เราคนแป้งนานเกินไปจะทำให้คุกกี้ออกมาแข็งค่ะ เนื้อสัมผัสที่ได้ก็จะประมาณในคลิปนะคะ จะไม่เหลวเกินไป แล้วก็จะไม่ได้หนืดมากจนเกินไปค่ะ ใครอยากจะใส่เป็นถั่วหรือว่าช็อกโกแลตชิพอะไรเพิ่มเติมก็ใส่ตอนนี้ได้เลยนะคะ เมื่อเราคนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็นำไปเข้าในตู้เย็นค่ะ พักทิ้งไว้อย่างต่ำนะคะ หนึ่งชั่วโมงจะทิ้งได้นานกว่านี้ก็ดีค่ะ
ใคร
เวลาปั้นคุกกี้ก็จะได้ปั้นออกมาง่ายๆนะคะ อันนี้คือเนื้อหลังจากที่เราแช่ตู้เย็นแล้วนะ ใช้นิ้วจิ้มลงไปมันก็จะแบบว่าจับตัวเป็นก้อนแบบในคลิปเลยค่ะขั้นตอนต่อมาเราก็จะปั้นให้มันเป็นก้อนเท่าๆกันนะคะ แต่ว่าถ้าใช้แบบปั้นมือสดอะค่ะ มันไม่มีทางเท่ากันแน่นอนแต่ละก้อนอะแนะนำว่าไม่ต้องใส่ถุงมือนะคะ เพราะว่ายิ่งใส่ยิ่งปั้นยากค่ะ ใครทำกินเองนะคะ ก็ล้างมือให้สะอาดแล้วก็ปั้นได้เลยค่ะ ปั้นออกมาให้เป็นก้อนกลมนะคะ แล้วเราก็จะกดไส้ตรงกลางค่ะ จากนั้นก็ใส่ช็อกโกแลตลงไปนะคะ สามารถเลือกช็อกโกแลตสูตรที่ชอบได้เลยนะ อันนี้ของเราจะเป็นช็อกโกแลตสำหรับทำเบเกอรี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ซื้อเป็นแบบช็อกโกแลตเฮอร์ชี่ที่ขายในเซเว่นได้เลยนะคะ เราจะใส่ไปประมาณ สองถึงสาม ชิ้นค่ะ จากนั้นก็ปั้นให้ตัวไส้ช็อกโกแลตอยู่ตรงกลางนะคะ
ค่ะ
ส่วนการอบนะคะ วันนี้เราบอกแล้วว่าเราจะสอนวิธีการอบกับหม้อทอดไร้น้ำมัน แล้วก็กับเตาอบเลยค่ะ เพื่อนๆจะกดให้มันแบนลงสักหน่อยก็ได้นะคะ หรือว่าไม่กดก็ได้ค่ะ เราจะตกแต่งหน้าคุกกี้นะคะด้วยช็อกโกแลตชิพค่ะ ถ้าเกิดว่ามีเป็น white chocolate ก็จะสวยมากเลยนะคะ แต่ถ้าไม่มีก็ใช้เป็น dark chocolate chip ทั่วไปก็ได้ค่ะ แล้วก็เพื่อความสวยงามนะคะ เราตกแต่งด้วยอัลมอนด์ slice ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีขาวนะคะ สีจะได้ตัดกันสวยๆนะคะ จากนั้นนะคะนำไปอบที่หม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาเป็นเวลา สิบเอ็ด นาทีนะคะ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับขนาดคุกกี้แล้วก็ความแรงของหม้อทอดแต่ละบ้านด้วยนะ อบกับหม้อทอดไร้น้ำมันเสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ ชิ้นใหญ่หน้าตาน่าทานมาก ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะอบกับเตาอบค่ะ เราจะใช้ไฟบนล่างนะคะ อบที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศาเป็นเวลา สิบสาม นาทีค่ะ โดยก่อนอบนะคะ ก็โรยหน้าด้วยช็อกโกแลตชิพเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็อัลมอนด์ slice เหมือนเดิมนะคะ เตาอบบ้านไหนมีพัดลมจะเปิดพัดลมด้วยก็ได้นะ อันนี้คือแล้วแต่เลยส่วนตัวนะคะรสสัมผัสไม่ได้ต่างกันมากค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเราชอบอบกับเตาอบมากกว่านะคะ อันดับแรกเลยก็คือรูปทรงออกมาสวยงามค่ะ แล้วก็มันอบได้ทีละหลายชิ้นด้วยค่ะ โดยสูตรนี้นะคะจะอบได้มาทั้งหมดประมาณ เจ็ด ชิ้นค่ะ เจ็ด ชิ้นแบบใหญ่ๆเบ้อเริ่มเทิ่มเลย ก็คือใครที่ลดน้ำหนักอยู่นะคะ สามารถหลอกตัวเองได้แล้วค่ะ ว่าเรากินคุกกี้แค่วันละ หนึ่ง ชิ้นเท่านั้นนะคะ แต่เป็นคุกกี้ที่แบบว่าชิ้นใหญ่กินชิ้นเดียวคืออิ่มไปเลยค่ะ ก่อนทานนะคะ แนะนำว่าให้ตั้งให้คุกกี้มันหายร้อนก่อนนะ แล้วก็ค่อยทานนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าใครเก็บคุกกี้เอาไว้ในตู้เย็นนะคะ ก็เอาออกมาอุ่นก่อนนะ ไส้ช็อกโกแลตด้านในจะได้ไหลเยิ้มๆแบบในคลิปเลยค่ะ